สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำห่อหมกใช่ไหมยาย
อืม
ห่อหมกอะไร
ห่อหมกหัวปี
มีอะไรบ้างอะสูตรมันอะ
โอ้ยไม่มีอะไรมากมายหรอก
อันเนี้ยอันเนี้ยมีอะไรตำพริก
มีพริกมีหอมกระเทียม
ตำพริกหอมกระเทียมก่อนใช่ไหม
อืมถ้ามีขมิ้นก็ใส่ขมิ้นก็ได้
แล้วยายก็ใส่เอาหัวปีไปสับเหรอ
แล้วก็หัวปีสับ สับแล้วก็เอา
เอามาตำรวมกันเหรอ
มาขยำตำเหมือนก็เราตำส้มนี่แหละใส่มะขามเปียกมะขามหน่อยไอ้ใบมะขามน่ะ หน่อย
อันนี้ยายใส่ไก่ใส่ซี่โครงไก่ใช่ไหม
อืมแล้วก็ใส่ที่
เอามาตำรวมกันนะทุกคน
เอามาตำรวมกัน
ไม่ได้ถ่ายตอนที่ยายใส่ไอ้ เครื่องปรุงแรกๆ
อืม
แต่ก็จะมีหอมกระเทียม
อืม
ตำก่อนใส่เกลือ แล้วก็ยายแกก็ใส่ใบมะขามอ่อน
แล้วก็ใส่ อืม
ตำลงไปด้วย
แล้วก็
แล้วก็เอาหัวปีไปสับ
ใส่
สับแล้วก็มาตำกับพริกที่ตำไว้แล้วก็เอาซี่โครงใส่นี่
อืม จะทำเป็นห่อหมก
นี่แต่วันนี้ไม่มีใบตองยายก็เลยจะหมกหม้อ
อืมหมกหม้อเอา
ยายจะหมกหม้อใส่ไหน
ใส่เตาเอาไฟใส่ไว้ให้หน่อยติดทาน ไม่หมกเขา
ทุกคนแล้วก็ พอตำเครื่องเสร็จแล้วก็เอามาใส่กับน้ำกะทิเทน้ำกะทิใส่เลยยาย
เทน้ำกะทิใส่
เทหัวกะทิอะค่ะทุกคนแล้วก็เทใส่ที่ที่ ตำไว้เมื่อกี้แล้วก็มาคนเข้ากัน แล้วนั้นอะไร จะใส่ตอนไหน
ใบหอม ให้ไก่สุกก่อน ถ้าหมกถ้าหมก กันมกหมอกอะใส่น้ำกันเลยก็ได้ ถ้าใส่ใบตองก็พร้อมกันไปเลย
แต่อันนี้หมกหม้อ
หมกหม้อก็ใส่ไปเลยก็ได้ ให้มันหอมในตัวไปเลย อืม ก็ได้ ให้เข้ากัน เข้ากัน จะนี่ขาวขาว
หัวปีนะทุกคนต้องเอาแช่น้ำเกลือก่อน
อืม
ตอนที่แกะมาแล้วเหลือแต่ขาวๆแล้วก็ผ่าเอา
สับสับสับแล้วก็
สับสับแล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือ
มันจะได้ไม่สี
ค่ะ
ดำๆ
จะมีสีดำ แดงไปหละใช่ไหม แดงหรือยังจะเอาไปตั้ง
แดงแล้วเนี่ยยายใส่ได้เลย
จะเอาไปตั้ง
แล้วก็เอามาตั้งไฟนะทุกคน
ตั้งไฟ ตั้งไฟเลย
อืมใส่รากผักชีลงไป หมกหัวปีหมกหม้อ เดือดแล้วนะทุกคน เอาอุตส่าห์บอกเดือดแล้วนะ <laughs> เดือดแล้วทุกคน สุกแล้ว โอ้ ยายทำไมน้ำมันเยอะ
เดี๋ยวมันก็ นี่เท่ากับ
แล้วก็ต้องทิ้งไว้อีกใช่ไหม
เออทิ้งไว้ก่อน น้ำกะทิอย่างเดียวเด้นี่บ่มีน้ำเด้
เราไม่ได้ใส่น้ำนะทุกคน อันนี้น้ำคือน้ำกะทิ
ไก่มันสุก
เออ ก็ทิ้งไว้ก่อน